แล้วมันหือยาวโพด ยาวมันส่งบ่ได้ มากินข้าวพี่น้องมา ไข่ลวกเด้เนี่ย
ข่าน้อย
ห
อมบ่
หอม ใส่หอมเผา กระเทียมเผา ข่าน้อยเผา ปิ้งกบใส่ เผาพริกใส่ไว้ สิหอมๆ บาด เก็บผักในสวนมาลวก ผักกระถิน โอ้ย เบิดเท่านั้นเรื่องแซบ บ่ต้องห่วง กินป่นต้องผักหลายๆ นั่นนี่ ผัก นี่ผักกาด ผักไหม ผักไหมเนี่ย ผักขมิ้น มะเขือคืน มะเขือคืนก็หลาย แข้ง หลาย ผักหลายๆ เนี่ย มันเท่านั้น บ่อยากเว้าว่ามันแซบส่ำใด <laughs> กินของปลอดสารพิษ มีประโยชน์ต่อร่างกาย บาดนี้ มีนั่นได้บาด ส้มปลาน้อย เบิ่งสิเบิ่งส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย มีกุ้ง มีปลาซิว มีหยังเขาใส่ไส้มาได้ เอามาเฮ็ดส้มปลาจ่อม ซัดกับบักพริกหน่วยนี่ บักพริกหน่วย หอม ยอด เค็มจักหน่อย <laughs> เค็มหน่อย
เป็นมะขามเห็นบ่ พอกินอยู่แล้ว
ยอด กินแบบนี้แหละ โต บ่ยากหรอก ว่างๆ ก็ไปหาเนื้อมาซอยจุ๊ซั่นตั๊ว อันนี้อาหารทะเล ปลาเค็มทอด เจียวหอมใส่ หวาน ได้ละบาด อ่ะ สุดยอดพี่น้อง